องค์การบริหารส่วนตำบลหนองโกจัดโครงการอบรมกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ประจำปีงบประมาณ 2563 ค่ะ ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโก นายปรีชาพงษ์ทองมีในอำเภอบรบือ เป็นประธานเปิดงานอบรมกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ประจำปี 2563 และโครงการชุดชุมชนสัมพันธ์ขุนด่านกอรมนจังหวัดมหาสารคาม โดยมีการอบรมกฎหมายที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน จากสำนักงานยุติธรรมจังหวัดมหาสารคาม บรรยายความรู้เกี่ยวกับคลินิกยุติธรรม เพื่อให้คำปรึกษาทางกฎหมายแก่ประชาชน ช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย ให้สามารถเข้าถึงความยุติธรรม ด้วยการแนะนำให้คำปรึกษากฎหมายโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และสิทธิประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับเมื่อเกิดข้อพิพาทและการให้ความช่วยเหลือเงินกองทุนยุติธรรม ในการประกันตัวผู้ต้องหา นอกจากนั้นยังมีชุดวิทยากรจากชุดชุมชนสัมพันธ์ขุนด่านกอรมนจังหวัดมหาสารคาม มาให้ความรู้เสริมสร้างความรักและเทิดทูนต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สร้างความรักความสามัคคีของคนในชาติ สร้างเวทีพบปะแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นซึ่งกันและกัน และสถานการณ์และมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ค่ะ